สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ร้านพอมอเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะพามาส่องราคาของตัว HP 15 นะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีราคาอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็สเปคประมาณไหนนะครับก็เหมาะกับคนที่กำลังมองหา notebook ใช้งานทั่วไปนะครับราคาประมาณสักหมื่นต้นๆนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ HP ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับผมก็เลย มาพูดถึงในเรื่องของตัวราคา และก็สเปคเบื้องต้นให้ ได้รับชมรับฟังกันนะครับอ่ะมารุ่นแรกกันเลยนะครับ สำหรับตัวรุ่นแรกเนี่ยก็เป็นตัวซีรีส์ HP 15 เอฟ ดี ก็เป็นตัว ไอ สาม Gen สิบสาม RAM แปด นะครับความจุ ห้าร้อยสิบสอง จิกแต่ว่าตัวนี้ไม่มีในเรื่องของ Office นะครับราคาก็เริ่มอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นราคาลดนะฮะถึงประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับก็ ยังไงก็ลองเข้ามาเช็คหน้าร้านดีกว่านะครับก็อาจจะมีต่อโปรอะไรยังไงบ้างก็ลองมาดูนะครับ ส่วนรุ่นต่อไปก็รุ่นนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัว Core สามรุ่นใหม่แถมในเรื่องของตัวแรมด้วยนะตัวนี้นะครับ หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่สี่เก้า เหลือ หนึ่งสามสี่เก้า อันนี้ก็สเปคใกล้เคียงกับตัว หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าได้ในเรื่องของแรมที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็น่าสนใจสำหรับรุ่นนี้ อ่าส่วนรุ่นหมื่นปลายๆนะครับแน่นอนว่าเป็นตัวนี้ Core ไอ ห้า นะครับ Gen สิบสาม RAM แปด มี Office แท้ให้ อันนี้ก็ลดอยู่ฮะเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ ได้การ์ดจอแยกด้วยครับใครที่เป็นสายเกมนิดหน่อยนะครับรุ่นนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ามีเรื่องการ์ดจอแยกใครที่เป็นสาย ทรี ดี เล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าพวก เขียน แคด อะไรต่างๆนะครับมี ทรี ดี บ้างอะไรแบบนี้นะครับรุ่นนี้ก็น่าสนใจนะถ้าทำนิดเดียวเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปถึง gaming ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีงบนะครับแล้วก็อาจจะทำเยอะๆหน่อยก็ดู gaming ไปด้วยก็ดีนะสำหรับสาย ทรี ดี แล้วก็สายพวก AutoCAD ที่ใส่ในเรื่องของ Material ต่างๆนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของ body กันบ้างครับนี่ก็ ประมาณนี้แหละนะครับทุกรุ่นที่ผมพูดไปอ่ะก็จะได้ประมาณนี้หมดเลยนะครับตามสไตล์ของซีรีส์ HP 15 ด้านหลังก็เรียบๆประมาณนี้ นะครับ อ่าด้านข้างก็แน่นอนว่ามีในเรื่องของตัว numpad นะครับต่างๆมาให้นะครับแล้วก็ ตัวซีรีส์ Core สาม นะครับตัวที่โชว์อยู่เนี่ย เนี่ยฮะตัวที่โชว์อยู่ก็จะเป็นตัวซีรีส์ Core สาม หนึ่งร้อยเนี่ยเขามีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดด้วยนะครับก็สามารถกดฟังก์ชัน Alternate เอฟ สี่ แบบนี้นะครับ เปิดปิดไฟคีย์บอร์ดได้นะครับอ่าประมาณนี้อันนี้คือตัว Core สาม หนึ่งร้อย ยู นะครับเพราะว่าทุกรุ่นเนี่ย มันจะไม่ได้มีเรื่องของไฟคีย์บอร์ดเหมือนกันนะครับยังไงก็ลองมาสอบถามพนักงาน HP หน้าร้านได้นะครับ อ่าประมาณนี้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นในส่วนของตัว เอ เอ็ม ดี ซึ่งก็แน่นอนว่า body ก็เป็น body เดียวกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเหลืออยู่ หนึ่งห้าเก้าเก้าศูนย์ นะจาก หนึ่งหกสี่เก้า นะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัว แรม สิบหก กิกะไบต์นะครับความจุ ห้าร้อยสิบสอง หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว ไอ พี เอส นะครับมี Office ให้ด้วยนะครับ Ryzen ห้า เจ็ดสี่สามศูนย์ ยู อ่า คือ Ryzen ห้า เจ็ดสี่สามศูนย์ ยู เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง ซี พี ยู ที่ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับสำหรับสายใช้งานทั่วไปสายเล่นเกมบ้างนิดหน่อยนะครับตัวนี้แรมสิบหก ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างจบสำหรับราคา หนึ่งห้าเก้า เรียกว่าใช้งานได้หลากหลายรูปแบบประมาณนึงสำหรับ HP 15 รุ่นนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้อย่างที่บอกครับ body ก็เป็น body เดียวกัน แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดนะครับ ก็ เอฟ สี่ ตรงนี้ก็จะเว้นว่างๆแบบนี้เอาไว้นะครับ ก็ไม่สามารถเปิดไฟคีย์บอร์ดได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัววัสดุ นะครับดีไซน์ต่างๆ แล้วก็ในส่งตัวด้านตรงนี้เนี่ยมี Fingerprint Sensor หรือว่าสแกนลายนิ้วมือให้เหมือนกันนะครับกับรุ่นตัว Core สาม ที่ผมได้พูดถึงไปก่อนหน้านะครับก็คือตัวนี้แหละตัว Core สาม ก็มีในเรื่องของตัว Fingerprint Sensor ให้เหมือนกันนะครับหรือว่าสแกนลายนิ้วมือเข้าใช้งานตัวเครื่องได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์ HP 15 นะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งแถมให้แล้วกันนะครับเป็นซีรีส์ Pavilion นะครับพอ Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า ยู นะ มีในเรื่องของตัว เอ็น พี ยู นะครับมากับ ซี พี ยู ด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็รองรับในเรื่องของตัวปุ่ม Copilot นะครับสามารถกดเรียกใช้งาน Copilot ได้แน่นอนว่า body ก็ดูพรีเมียมขึ้นอยู่แล้วนะครับเป็นอลูมิเนียมนะ Pavilion นะครับ งานประกอบงาน ซี เอ็น ซี ต่างๆเนี่ยดูน่าสนใจนะครับใครที่ชอบความหรูหราผมว่า ขยับมา Pavilion ก็น่าสนใจนะครับประมาณนี้ด้านหลัง อ่า นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้เลยก็ได้ชาร์จในเรื่องของตัว Type C ด้วย แบบนี้นะครับ อ่าโอเค ราคาก็ นี่เลยนะครับที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะจาก สามหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่าแรมสิบหก หนึ่งเทราไบต์นะครับความจุ หน้าจอ สิบหก นิ้วประมาณนี้มี Windows ให้มี Office ให้ นะครับโอเคครับก็อันนี้เป็นตัวแถมนะสำหรับ Pavilion นะครับหลักๆผมก็จะให้ดูในเรื่องของตัว HP 15 นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับจริงๆมีอีกหลายรุ่นเลย นะครับใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้ครับที่ร้านพอมอเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะ อยู่ใกล้ๆกับ เอ่อมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ด้านนี้ นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมแจ็ค S-DIMENSION ก็ พามาดูเบื้องต้นประมาณนี้นะครับเป็น guideline ให้เบื้องต้นแล้วกันนะสำหรับคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กใช้งานทั่วไปอยู่นะครับส่วนคลิปต่อไปจะมีอะไรมานำเสนอกันอีกก็อย่าลืม กดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปเลยครับสวัสดีครับ